สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Inside five minutes วันนี้นะคะ ได้เวลาของการอัปเดตข่าวกันแล้วค่ะ คุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นข่าวในไทยหรือต่างประเทศนะคะ พร้อมที่จะอัปเดตให้คุณผู้ชมเช่นเคย ไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ สละโสดแล้วล่ะค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มแก๊ปธนเวศและแฟนสาวนอกวงการอย่างน้ำรัตนิน หลังจากคบหาดูใจนานกว่า สิบสาม ปีค่ะ โดยฉลองมงคลสมรสภายใต้ธีม Eco Paper Craft ตกแต่งด้วยกระดาษที่เจ้าสาวเนี่ยลงมือทำด้วยตัวเองเลยนะคะ ณ ห้องแกรนด์บอลลูมโรงแรม เอส สามสิบเอ็ด ค่ะ ออมสุชาบอกว่าเตรียมจะจัดแฟนมีตติ้งนะคะ พาครอบครัวไปเที่ยวที่มาลดีฟเร็วๆนี้ แต่เห็นอย่างนี้เนี่ยขอ plan เที่ยวเองทั้งหมดเลย เข็ดกับการซื้อทัวร์แล้ว ส่วนเรื่องงานนะคะยังไร้งานคู่กับไมค์พิรัตที่จีนค่ะ มีแค่ซีรีส์ที่ไทยเนี่ยที่เริ่มถ่ายไปแล้วนะคะ plan on air ช่วงเดือนกันยายน และก็ไม่หวั่นกระแสคู่จิ้นจะตกค่ะ
คือมันเป็นเรื่องของจังหวะแล้วก็เวลาค่ะ บางทีคำว่าหายหายมันคือเหมือนกับว่าเราไม่ได้มีผลงานร่วมกันออกมาแต่เมื่อไหร่ที่เรามีผลงานร่วมกันออกมา คนก็อาจจะกลับมาสนับสนุนเรา แล้วก็ดูดูงานของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชื่อเรื่องเนี่ยเขายังยังเรื่องลิขสิทธิ์ยังไม่ลงตัวว่าจะชื่อว่าอะไรสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มถ่ายไปได้สักนิดนึงแล้วค่ะ แต่ว่าก็มี plan ในการฉายแล้ว แล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นสไตล์รีเมคแหละ แล้วก็ เชื่อว่าหลาย ๆ คนต้องต้องชอบ เพราะว่าจากการทำงานอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า ไม่แพ้ Full House แน่นอนอ่าโปรเจกต์อะค่ะที่จีนใช่ไหมคะ ตอนนี้ตอนนี้ยังเป็นแบบออมมีละครเอ้ยมีหนังค่ะ เป็นรับเชิญของที่จีนเป็นหนังเรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าบทก็คือเหมือนเราก็เป็น star guest ไม่ได้เล่นแบบเป็น main character อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็คือมีมีกรุบกริบ <laughs> ให้ให้แบบเขายังคิดถึงหายหายคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ๋อออมมีงาน fan meeting วันที่ของออมคนเดียวค่ะ วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาก็อยากชวนชวนทุกคนนะคะไปไปได้ค่ะ
เห็นนิสัยว่าเออไม้จะไปร่วมด้วยหรือเปล่า
ยังไม่ได้คุยกับเขาเรื่องนี้เลยอะค่ะ <laughs> ก็เกรงใจเขาบางทีเขามีงานเยอะ แล้วก็เอาแค่แบบเออแฟนๆเราอะไรอย่างงี้ก่อนค่ะ
เห็นแฟนคลับหลายๆคนเขาก็เรียกร้องมาว่าอยากให้มีไม้ไปด้วย
อ๋อ ให้เขาไปซื้อตั๋วเข้างานนะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
แสดงว่าแฟนมีตครั้งนี้ก็คือจะมีออมแค่คนเดียวไหมไม่ได้มาร่วม
ใช่ค่ะไม่ได้มาร่วม แต่ว่าในโอกาสข้างหน้าก็อาจจะมีแต่ว่าเรารอจังหวะที่ดีๆ ดีกว่า เช่นละครเราออนแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นเวลาที่เหมาะสมมากกว่า
จุนซูวง เจ วาย เจ ถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่ค่ะ เนื่องจากว่าหลังจากที่เขาเนี่ยได้แสดงโชว์ในรายการ Space Sympathy ทางช่อง อี บี เอส นะคะ เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งนับว่าเป็นการแสดงโชว์ผ่านจอโทรทัศน์ครั้งแรกในรอบ หก ปีเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งระหว่างการแสดงนะคะ จุนซูก็ได้พูดกับผู้ชมว่านี่คือการแสดงออกอากาศครั้งแรกของเขาในรอบ หก ปีที่ผ่านมา เขาไม่สามารถออกรายการวาไรตี้ต่างๆนะคะ ในฐานะนักร้องคนหนึ่งได้เลยด้วยสาเหตุที่เขาเนี่ยไม่สามารถจะพูดได้ค่ะ และมันเป็นเรื่องยากที่จะทำใจละค่ะ โดยก่อนหน้านี้นะคะ มินอาหนึ่งในสมาชิกวง Girls' Day ก็ได้ขอให้แฟนๆ ได้ร่วมกันสวดภาวนาให้กับประเทศเนปาลด้วยละค่ะ ซึ่งหลังจากนี้นะคะ สภากาชาดของเกาหลีจะออกเดินทางไปยังประเทศเนปาลในวันที่ สี่ พฤษภาคม เพื่อนำความช่วยเหลือจากประเทศเกาหลีไปยังเนปาล ร่วมกับทีมกู้ภัยและหน่วยงานอื่นๆจากทั่วโลกค่ะ และนี่ก็เป็นการรวบรวมข่าวทั้งหมดในช่วงนี้ของเรานะคะ ซึ่งคุณผู้ชมคะ ตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้วละค่ะ ยูกิต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สมาชิก True Vision สามารถรับชมช่อง True Insight ได้ทุกที่ทุกเวลาผ่าน True Vision